สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ พลังงานด้านนี้เป็นของตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคนที่ชมคลิปนี้จะเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชาวสองก็คุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ คนของคุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัว มีเบอร์บัญชีสำหรับโอนยอดดูดวงนะคะ โอนยอดเบอร์บัญชีนั้น แล้วก็แอดไลน์ ID ส่งเสียสลิปเข้ามานะคะ ดูราคาแล้วก็กฎกติกาก่อน ส่วนใครที่ดูราคาแล้วยังไม่โอนยอดนะคะ หรือยังไม่สะดวกโอนหรือลังเลใจ ยังไม่ต้องแอดไลน์ ID นะคะ โอเคนะ นะคะ วันที่นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลมีบอกใต้คอมเมนต์ใต้ description ไปดูนะคะ สมัครสมาชิกช่อง 65 บาท ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครสิทธิพิเศษ เรียนนะคะไพ่ทาโร่ในคลิปวิดีโอนะคะ ก็สมัครสมาชิกช่องแล้วก็เลื่อนไปอ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ 900 บาทนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะ ราศีตุลลัคนาตุลตอนนี้พลังงานของคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนว่าคุณอะรอคอยคนคนนี้คุณหลงเสน่ห์คนคนนี้นะคะ คุณหัวร้อนตอนนี้นะอารมณ์เสีย จริงๆอ่ะคุณอยากให้ความสัมพันธ์นะพัฒนาไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว แต่คนนี้ก็หลอกให้คุณรอนานแล้ว นะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ น่าจะเป็นคนที่ perfect มากๆในสายตาคุณที่คุณสนใจคนนี้นะคะเขาอาจมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกนะคะ และก็ยังไม่ได้เลือกนะคะ ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ มีความลังเลใจนะเขาอาจจะมีคนที่คุยมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้ หรือมีคนมาจีบเขาหรือสนใจเขามากๆนะคะ รวมทั้งคุณด้วยนะคุณอยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยที่ขยับความสัมพันธ์น่าจะรู้จักกับคนเนี้ยมันนานมากพอแหละจนคุณรู้สึกถอยออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มุ่งไปสู่ความสัมพันธ์ที่จะมีความสุขหรือแต่งงาน คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองก็มีเสน่ห์นะทำไมฉันจะต้องมานั่งรอใครคนหนึ่งเนี่ยนะคะโดยที่คนคนนั้นไม่ตัดสินใจสักทีเราดูแล take care แล้ว แต่เขาก็ยังปิดใจเหมือนว่าตัวเราอะทำดีไม่พอเท่าที่เขาต้องการนะคะเขาก็เลยไม่ตัดสินใจนะคะไม่เปิดใจรับเราเป็นแฟนเขานะคะเอาไว้อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกแช่ดองเราไว้ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นเป็นแค่เหมือนคนคุยคุยอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ พอเห็นสิ่งนั้นนะจ๊ะ ตรงหรือเปล่าบอกหน่อยนะคะ ส่วนคนคนนั้นของคุณนะคะเขาบอกว่าเขาอะนะคะ จริงๆจริงๆนะคะเขาก็คิดนะคะก็คิดถึงพลังงานของคุณเหมือนกันแหละนะน่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยคุยกับเขาติดต่อสื่อสารและคุณมาหลงเสน่ห์เขาเขาก็รู้สึกถึงสิ่งนั้นแหละนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขาจะไม่ใช้ความลุ่มหลงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจคำพูดนะคะการกระทำของใครทั้งนั้นเขาจะใช้เหตุและผลในการเลือกความรักความสัมพันธ์เขาจะไม่ใช้ความรุ่มหลงนะคะเขาอาจจะหมายถึงก็ได้ว่าเพราะคุณลุ่มหลงเขาที่รูปร่างหน้าตาเขาหรือเปล่าอาจจะไม่ได้รักเขาจริงแล้วก็เลยอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปเร็วๆนะแต่คนคนนั้นรู้สึกว่ามันยังเร็วเกินไป แต่บางทีในมุมมองคุณอาจจะบอกว่าโอ๊ยเร็วเร็วอะไรอ่ะ2 ปี3 ปีแล้วหมอแจนหรือเป็น10 ปีก็คือคนคนนั้นเขายังไม่ได้ตัดสินใจนะเขาพึงพอใจถึงลักษณะการสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าในมุมมองความคิดคุณว่าเร็วแต่เขาคิดว่ามันเร็วอ่ะถ้าคุณคิดว่าช้าแต่เขาคิดว่าเร็วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะความต้องการ ยังไม่ตรงกันนะคะเพราะพลังงานเขา นั่งนะคะเห็นไหมคะเป็นราชินี ดาบนั่งอยู่นะใช้เหตุและผล เขาซีเรียสจริงจังกับชีวิตความสัมพันธ์นะคะชีวิตของตัวเอง แต่พลังงานของคุณนะคะบุกลุยไปข้างหน้านะอัศวินดาบ นะคะ แล้วก็ตัวคุณมองเขาอย่างไรตอนนี้นะคะ คุณบอกว่าเขาอะนะคะ น่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะ นะคะเขาเป็นคนที่นิ่งๆหรือมีมุมมองความรักหรือเป็นคนที่เคยมีปัญหาผิดหวังความรักความสัมพันธ์มาแล้วแล้วก็กลับมาอยู่โสดก็ได้นะคะเคยผิดหวังเสียใจจากความรักความสัมพันธ์แล้วก็ยังยึดติดกับสิ่งเก่าสิ่งเดิมไม่เปิดใจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือมุมมองความรักของเขากับของคุณ มันคนละอย่างกันนะคะ เนี่ย คุณคิดสิ่งนี้นะคะ ส่วนเขานะคะมองคุณอย่างไรนะ คือเขาก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าถ้าตัวเขาอะตัดสินใจนะตัดสินใจเลือกคุณไปแล้วนะคะ ไม่รู้นะว่าพลังงานไพ่สลับเปล่านะเพราะว่าฝั่งเนี้ยมันขึ้นผู้หญิงควีนดาบแล้วก็ฝั่งเนี้ยผู้ชายนะคะ ตัวคนคนนี้ของคุณนะคิดว่า มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ ยังไม่สามารถไว้ใจได้ นะคะสิ่งที่เขามองคุณนะคะอาจจะยังแบบว่าถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณไปแล้ว มันจะมีความมั่นคงไหมนะมีความมั่นคงทางอารมณ์ไหมนะคะมีความเสถียรมีความ stable ไหม นะความสัมพันธ์นี้ถ้าชัดเจนไปแล้วมันจะมีความมั่นคง คนคนนี้คิดถึงเรื่องสถานการณ์ทางอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ความรู้สึก และก็สถานะทางความมั่นคงทางอารมณ์และทางการเงินนะถ้าเขาชัดเจนจริงจังไป หรือถ้าเขารีบตัดสินใจที่เขายังไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ ไม่แน่ใจในตัวคุณว่าคุณ มีบางสิ่งบางอย่างเท่าที่เขาต้องการไหมอะไรสิ่งนี้นะคะ เพราะพลังงานนะหมอมองเห็นถึงถ้าสมมติฝั่งเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้ชายนะผู้หญิงคนนี้มองว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ด้อยกว่าเขานะขออภัยนะผู้ชายที่หมอต้องพูดสิ่งนั้นนะคะเพราะควีนดาบกับอัศวินดาบคุณคิดดูดินะเขานิ่งเขาใช้เหตุผล แต่คุณใจร้อนนะคะอยากความสัมพันธ์ไปข้างหน้าน่าจะอารมณ์ร้อนด้วยนะคะเนี่ย อัศวินดาบคือโมโหร้ายนะคะอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายนะ ถ้าเป็นในลักษณะผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็อารมณ์ร้อนด้วยนะคะอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายด้วยนะคะ คืออารมณ์เปลี่ยนอ่ะ เขาไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะเป็นคนแบบไหน เนี่ยนะคนนี้มองคุณว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณเป็นทรงไหนเป็นแบบไหน แสดงว่าคุณเปลี่ยนอารมณ์เวลาที่คุยกับเขาหรืออะไรสิ่งเนี้ยถ้าบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างใจ คุณไม่ได้นิ่งนะคะ ไม่รู้นะคนของคุณมองสิ่งนั้นหมอจะแปลตามไพ่นะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หมอไม่รู้นะคะเพราะยังไงราศีตุลและลัคนาตุลคุณมีพลังงานชาวธาตุลมอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ใจร้อนนะคะ นะคะเพราะคนนั้นไพ่ที่ขึ้นมามันบ่งบอกถึงความใจร้อนและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือ คนนี้กำลังมองว่า อันนี้หมอไม่อยากพูดสิ่งนี้เลยนะคะสมมุติว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเขาพูดถึงว่า คนคุณไม่ได้ลงทุนนะคะไม่ได้ลงทุน ในสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจหรือมั่นคงนะว่าจะตัดสินใจเลือกคุณนะ สมมติผู้ชายคนหนึ่งมาฟังคลิปนี้แล้วคุณรอคนนี้นานแล้วคุยกับคนนี้นานแล้วนะคะ ตัวคุณไม่ได้ลงทุนเกี่ยวกับเงินหรืออะไรสิ่งนั้นที่จะให้ผู้หญิงคนนั้นพึงพอใจนะ หรือจะอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีอยู่แล้วแต่คุณเขาก็คิดเรื่องนี้ความมั่นคงทางการเงิน นะคะ คนนี้เขาคิดสิ่งนี้นะก็เลยอยู่ เฉยๆอยู่เฉยๆสวยๆมีใครมาหลงเสน่ห์หรือให้เขาเลือกเยอะแยะมากมายเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกเขาก็แค่เฉยๆนะคะเขาจะดูว่าคนไหนที่ มีพร้อมอ่ะนะที่จะ support หรือดูแลนะ แสดงว่าผู้ชายราศีตุลถ้าคุณไปเจอใครบางคนเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นพูดคิดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ว่า นะมัน แบบไม่ได้ลงทุนอะไม่ได้ลงทุนดูแลเอาใจใส่ทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอะใช่แต่บางครั้งก็อาจจะใจร้อนอารมณ์ร้อนโมโหอะไรสิ่งเนี้ยนะคะหรือขี้หึงขี้หวงสิ่งเนี้ยแต่ในด้านทรัพยากรน่าจะไม่มี support หรือเปล่าอันนี้หมอไม่รู้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะชาวธาตุลม คนนี้ก็มองคุณว่า ตัวคุณนะก็น่าจะทำไมคะน่าจะเปิดโอกาสเปิดตัวเลือกหรือเปิดทางเลือกแล้วแหละเพราะตอนนี้ตัดสินใจนิ่งเงียบไปอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะคุณอาจจะอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ไปถึงวันที่แต่งงานแต่คนนี้ยังให้คุณไม่ได้ ตอนนี้สงสัยคุณไปสิ่งนั้นแล้วนะเปิด option อะเปิดตัวเลือกเปิดทางเลือก นะคะตัดสินใจไปอยู่ ในพลังงานของคุณไม่ action อะไรแล้ว นะเรามาดูซิว่าในแนวโน้มในอนาคตนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะคุณบอกว่าคุณจะตัดใจออกจากคนนี้นะคะ แล้วก็ จะไม่คิดถึงเรื่องว่าเขาจะมีใครคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจะไม่อ่อนไหวอ่ะจะเก็บความรู้สึกไว้ที่ตัวเอง แล้วก็จะไม่พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนว่าคิดมากอะไรเกี่ยวกับคนนี้หึงหวง หัวร้อนอะไรสิ่งนี้นะคะแล้วก็จะไม่ลงทุนนะคะทางด้านการเงินด้วยอะไรสิ่งนี้เหมือนปิดใจเหมือนตัดใจออกนะคะ และคุณก็คิดว่าฉันไม่อยากจะเปิดใจให้ใครอีกแล้วเพราะใจฉันอะนะคะแบบว่าให้เขาไปแล้วและทีนี้คนนี้ไม่เปิดใจรับเราและทำให้เราอะเสียใจเหมือนคุณจะปิดใจนะคะจะปิดใจจากคนนี้ไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าเราทำดีทุกอย่างในความคิดของคุณนะว่าเราทำดีแล้วแต่เขาไม่เปิดใจที่จะเลือกเราเป็นแฟนก็ไม่เป็นไร เราก็จะปิดใจเราก็จะตัดใจนะคะและถ้าเขา เป็นคนที่สวยและคบดูดีทุกอย่างนะทรงเสน่ห์นะคะเขาก็ยังไม่ตัดสินใจไม่รีบร้อนอะไรเงี้ยที่จะจริงจังกับเราหรือไม่รีบที่จะมีแฟนนะคะ ทีนี้ถ้ามีใครมาจีบเขาหลายคนเราไปพยายามแค่ไหนถ้าเขาไม่อยากเอาเราเขาก็ไม่เอาไงใช่ไหม แล้วเราจะไปลงทุนทำไมอะไรสิ่งเนี้ยแล้วเราจะไปเสียใจทำไมไปทุ่มเทใจทำไมเราก็ตัดใจดีกว่านะคะหาคนที่ทำให้เรามีความสุขหรือก็มีความสุขกับตัวเราเองแล้วก็เอาความมั่นใจมาอยู่ที่ตัวเองสิ่งเนี้ยนะที่คุณคิดนะ ในความรู้สึกตอนนี้นะคุณจะไม่รอและในมุมมองที่เขาไม่ว่าจะมองอะไรก็แล้วแต่ในความรักเนี่ย Tower มานะคะ คือคุณ แบบถอยออกมาแล้วห่างออกมาแล้วเนี่ยแล้วคุณจะให้ค่าของความรู้สึกของคนนี้แค่นิดหน่อยคุณจะพังนะคะแบบ เขาเรียกว่า ขจัดความเครียดนะคะออกไปจากความเครียดความกังวลนะคะความที่เราต้องพยายามหรืออดทนรอคอยกับคนคนนี้อยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะคะไม่เป็นความสุขนะคะมันเซ็งอะไรสิ่งนี้นะคะการคิดมากปวดหัวนะคะคิดเรื่องเงินด้วยนะคะคุณอาจจะมองถึงฐานะก็ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีฐานะมากกว่าแล้วเขาก็เลยทำเฉยเพิกเฉยกับเราเรา ทำเอาเวลาไปทำงานหาเงินดีกว่าประหยัดเงินด้วยประหยัดเวลา อะไรสิ่งนี้นะคะบางทีถ้าคุณเคยเดินทางไปหาเขาถ้าคุณเป็นผู้ชายตุลนะ คุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่เอาแล้วคนเนี้ย มันทำให้คุณเครียดนะคะกังวล ไม่มีความสุขอะอารมณ์ร้อนหัวร้อนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะแล้วก็คิดว่า พยายามสู้กับความสัมพันธ์เนี้ยมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็ในท้ายที่สุดก็ไม่ได้ใจนางอะไรเงี้ยนะคะ มาดูฝั่งคนของคุณนะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เขาบอกว่านะคะ มีความลังเลใจมีความสับสนคนคนนี้นะบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะถามว่าเขาชอบคุณรักคุณไหมหรือจะกลับมาเป็นเพื่อนเป็น buddy partner หุ้นส่วนหรือเราจะประนีประนอมกันในการคุยอ่ะก็กลับมาได้นะสมมติว่าเขาสมมติตัวคุณอ่ะจะกลับมาทักทายเขาจะกลับมาโทรหาเขาหรือมาเจอหน้าเขาถ้ามันมีเรื่องที่ต้องเจอกันต้องร่วมงานต้องอะไรก็แล้วแต่นะเขาก็ประนีประนอมนะคะ เขาก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตว่าจะมีใครหรือไม่มีใครจะมีแฟนไม่มีหรือคุณจะกลับมาเป็นเพื่อนอะไรสิ่งเนี้ยเขาก็โอเคนะเขาก็โอเพนนะคะเขาก็ยินดีต้อนรับนะอะไรสิ่งเนี้ยสมมุติถ้าจะกลับมาเจอกันอ่ะก็ได้ถ้าคุณจะกลับมาคุยกับเขาก็ได้นะคะ ก็คือพลังงานไพ่ The Star เนี่ยนะที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะ บอกว่าคุณน่าจะไปเจอคนที่ไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะหน้าตาดีทีเดียวแหละหน้าตาดีมากเลยแหละแล้วก็น่าจะท่าทางน่าจะรวยมากทีเดียวด้วยนะ ในลักษณะของผู้หญิงนะผู้หญิงคนของราศีตุลผู้ชายคนนี้น่าจะรวยมากแล้วก็สวยมากด้วย นะบ้านเขาอาจจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงเขาก็เลยไม่ได้รีบที่จะเลือกคู่ครองหรือเลือกผู้ชายที่จะมา ดูแล support เขาอะนะคะเพราะเขามีอยู่แล้วทุกอย่างอะไรสิ่งเนี้ยนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเขาก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ตัดสินใจอะว่า จะเลือกใครแต่ถ้ากลับมาพูดคุยกันในลักษณะที่คุณอยากจะคุยกับเขาหรืออย่างไรก็แล้วแต่ในพลังงานเดิมอะพลังงานความสัมพันธ์เดิมๆอะ ก็มาได้นะคะเขาก็ยินดีต้อนรับนะ ทีนี้สิ่งนี้นะเขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงคนของคุณเนี่ยนะแสดงว่าครอบครัวเขามีความสุขเขาอยู่กับแม่เขาแล้วก็นะคะ พ่อแม่เขาครอบครัวเขาน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขเขาก็เลยยังไม่เน้นเรื่องความรักอะนะคะไม่ค่อย กระตือรือร้นเรื่องความรักเหมือนคนที่มีความสุขแล้วไม่อยากหาอะไรมาเติมเต็มใจก็คือปล่อยวางแต่ถ้าบางคนที่เป็นม่ายนะคะหรือกลับมานะกลับมาโสดไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคนของคุณอ่ะเขา เคยผิดหวังเสียใจเรื่องราวในอดีตนะเขาก็เลยคิดว่าถ้า จะคบคนใหม่หรือมีแฟนครั้งใหม่นะคะที่คนที่เข้ามาเยียวยาใจเขาดูแลใจเขาเขาต้องขอศึกษานานดูใจนานนะคะ ไม่อยากเอาความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนเด็กๆที่เขารีบตัดสินใจอะไรบางอย่างและทีนี้ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจน่าจะเป็น energy ของผู้หญิงมากกว่านะผู้หญิงคนของคุณนะราศีตุลลัคนาตุลถ้าคุณไปเจอแม่ม่ายอะนะ บอกว่าปล่อยวางเรื่องความรักความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ที่ดีอะแล้วก็แบบว่าที่จริงใจอะนะคะถ้าใจเร็วด่วนได้ดูแบบ ดูแบบเร็วเกินไปตัดสินใจเร็วไปมีอะไรเร็วอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวก็ผิดหวัง เดี๋ยวก็มาได้กับฉันแป๊บเดียวแล้วก็ไปไม่มีคนซื่อสัตย์ไม่เจอคนดีสักทีอะไรเนี่ย รีบเกินไปนะคะ ในประสบการณ์ที่ฉันมีฉันเจอสิ่งนั้นเป็นแบบนั้น และบางทีก็ ผู้ชายบางคนก็เข้ามาเห็นเธอสวย นะเห็นเธอมีฐานะเห็นเธอใจดีก็ นะ แบบยังไงอะมามีอะไรด้วยแล้วก็ ทิ้งไปอะไรสิ่งนี้นะคะไม่ได้ดูนาน เอาอารมณ์การตัดสินใจเหมือนแบบเร็วเกินไปเด็กๆอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาฉันเร็วโดยที่อยากได้ฉันเลย แล้วก็ทำท่าสิ่งนู้นสิ่งนี้เหมือนว่าหลงไหลชัยชอนฉันพอได้ฉันแล้วก็หายหัวไปอะไรสิ่งนี้นะคะได้ฉันแล้วก็ทิ้งฉันไปไม่เอาฉันจริงอะไรสิ่งเนี้ย แสดงว่าคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาคิดถึงเรื่องการแต่งงานตามนะคะ ตามทำนบตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะนะแต่เขาก็คิดว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนนี้นะอยู่บ้านและอยู่พ่อแม่ครอบครัวมีความสุขนะ ถ้าเกิดแม่เขาให้แต่งกับคนไหนเขาเอาคนนั้นแหละอันนี้สิ่งเนี้ย คือเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งถ้า <coughs> พ่อแม่ไม่ได้บังคับให้แต่งงานหรือบ้านมีฐานะดีที่พ่อแม่เลี้ยงลูกและอยู่ด้วยตลอดอะไรสิ่งเนี้ยแล้วก็รักลูกสาวแล้วก็นะมีความสุขดี ผู้หญิงก็ไม่ได้อยากที่จะไปหาแฟนหรือหาผู้ชาย ที่จะออกไปอยู่กับผู้ชายเพื่อให้ผู้ชายดูแลนะคะ เพราะว่าคือเธอมีครบเต็ม10แล้วอะเธอมีความสบายอกสบายใจแล้วอะนะคะเธอมีทุกอย่างแล้วอะพ่อแม่เธอมีให้หมดอะไรสิ่งเนี้ย ผู้หญิงก็มีความสบายใจโสดเธอก็อยู่ได้นึกออกไหมคะ ทีนี้บางคนเนี่ยในลักษณะที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ไม่ได้อยู่กันแบบมีความสุขตบตีเธอหรือไม่มีเงินส่งเสียเลี้ยงดู ผู้หญิงก็พยายามจะไปหาแฟนเพื่อหาผู้ชายคนใหม่ที่ปกป้องเธอ มีเงินเลี้ยงดูเธอ ก็เลยอยากจะรีบมีสามีออกไป หรือพ่อแม่อยากได้ค่าสินสอด อยากได้ค่าเลี้ยงดูค่าน้ำนมก็ให้ลูกบังคับลูกแต่งงานเอาค่าสินสอดเพื่อเป็นค่าน้ำนม อันนี้คือเป็นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนั่นแหละที่มันเป็นความจริงที่ make sense นะคะ ต้องดูพิจารณาดูว่าคุณไปเจอใครแบบไหนนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีกุมราศีพฤษภนะคะ ราศีมิถุน ราศีมังกรนะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ